พี่น้อง พี่น้องลาวเฮามาเบิ่งนี่ ความเป็นจริงเด้พี่น้อง นี่บ้านหลังเดียวเด้นี่ คุ้มไว้ คุ้มไว้นี่ บ่ยังได้รถบ่ได้พี่น้องเด้ มาแบบว่าทำคอนเทนต์แบบว่าให้คนลาวบางคนนี่ตาสว่าง พูดแบบนี้ดีกว่า เพราะว่ามีหลายคอมเมนต์ที่แบบมาตอบ
จะเยอะกว่าคนไทยได้ยังไง
นั่นแหละ นี่แหละ เอาความเป็นจริง เขาบอกว่าคนไทยอ่ะมีรถสองสามคัน มาเจอเจ้านายพี่อ้วนบอกว่า <laughs> 10 กว่าคัน
<laughs>
โพดโพ
ตอนนี้ถนนในเมืองไทยอ่ะ จะไม่พอรถแล้วนะครับ
ไม่น่าถึงได้ขยายแบบ 10 บางที สวัสดีครับพี่อ้วน
สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีเต้ยพลครับผม
วันนี้น้องมาหาเนี่ยมีเรื่องมาถามนะ
ครับ เรื่องอะไรครับผม ถามได้ทุกเรื่อง
พอดีคลิปผมที่แบบว่าเขาบอกว่าเขาไม่เชื่อนะ เขาบอกว่าคนไทยมีรถเยอะ วันนี้แบบผมเห็นพี่อ้วนแบบว่า คลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตพูดภาษากลางเนาะ ภาษาไทย
ครับผมเข้าใจง่ายครับ
ครับ ครับ พอดีเห็นพี่อ้วนเป็นคนที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องรถหรือว่าภายในบ้านความปลอดภัย คือเป็นคนเฝ้าเนาะ
ครับ
คนดูแล เขาไม่เชื่อว่าคนลาวบางคนไม่เชื่อว่าคนไทยอ่ะมีรถหลายคัน วันนี้ผมก็เลยแบบตั้งใจมาหาพี่อ้วนแบบว่า อยากถามตรงๆเลยว่าเจ้านายพี่อ้วนมีรถกี่คัน
โอ้ ประมาณ 15 คันครับผม
15 คัน
15 คันครับ บ้านเดียวนะครับ บ้านเดียว
บ้านเดียว
มีทุกยี่ห้อครับ
ป๊าด
เบนซ์ก็มีครับ
มียี่ห้ออะไรบ้างพี่
มีเบนซ์ มีเบนท์ลี่
โอ้
มีโตโยต้า
โตโยต้า
ครับผม มีฮุนไดก็มีครับ
มีหมดทุกรุ่นเลยเหรอ
มีรถ มีหมดทุกรุ่นครับ
ไอเนี่ยนะ นี่นะ นี่นะ ที่จะจอดไว้เนี่ย
ครับผม
คือรถเจ้านายพี่หมดเลยเหรอ
รถเจ้านายผมหมดเลยครับ
คือจอดไว้ตรงนี้แค่ส่วนหนึ่ง
แค่ส่วนหนึ่งครับ
โอ้
ไปจอดที่อื่นอีกครับผม
ประมาณ 15 คัน
ครับ ประมาณ 15 คัน
ป๊าด แสดงว่าเจ้านายพี่อ้วนนี่เป็นเจ้าของบริษัท เป็น
เป็นเจ้าของบริษัทครับ
โอ้ เป็นแบบว่า ว่าง่ายๆ เป็นคนมีตังค์เนาะ
ครับ เป็นคนมีตังค์ ป๊าด มีลูกน้องเป็นพันๆ คนครับ
ปะโถ
<laughs> เขามีโรงงานทั่วประเทศครับ
ป๊า โอเค นั้นไม่พูดเรื่องเจ้านายแล้ว พูดเรื่องรถดีกว่า
<laughs>
เดี๋ยวจะหาว่าไอ้นี่ไปเจ้านาย ไม่ ไอ้นี่ดีกว่าเนาะพี่อ้วนเนาะ
ครับ
มีรถเป็น 15 คันเลยเหรอ
ครับ
ป๊า มียี่ห้ออะไรนะพี่ว่า โตโยต้า
ก็มีโตโยต้า มีอัลพาร์ดครับ
อ๋อ อัลพาร์ด ไอ้คันขาวๆ นี่ใช่ไหม
ครับผม อัลพาร์ด โอ้ อัลพาร์ดก็มีประมาณสี่คันครับ
อัลพาร์ด
ครับ
เขาว่าคันละ 3 ล้านกว่านะ จริงไหม
ครับ จริงครับผม เขาซื้อมาทีเดียวเลย
สี่คันอัลพาร์ด
ครับ ซื้อมาทีเดียวเลยสี่คัน
แล้วก็มียี่ห้อเบนซ์
เบนซ์ครับ
โตโยต้า โตโยต้า อะไรนะ คัมรี่อะไรนะ
คัมรี่ โตโยต้าคัมรี่
โอ้ แล้วก็
แล้วก็มีฮอนด้าแอคคอร์ด
โอ้
เบนซ์มีสองคันครับ
โอ้ครับผมครับ
เบนซ์คันใหญ่
ครับ
<laughs> คันละ8 ล้านนะครับ
โอ้8 ล้านเลยพี่
ครับแล้วก็มีเบลลี่คันหนึ่งคันละ14 ล้านครับ
เบลลี่มันเป็นยังไงพี่หน้าตาเป็นไง
มันเป็นเหมือนรถอะไรร
กี่ที่นั่งอ่ะ
ถยุโรปสี่ที่นั่งอะครับ
สี่ที่นั่ง
ครับผม ถ้าเปรียบเหมือนรถคนไทยก็จะคล้ายๆประมาณ ฟอร์จูเนอร์ครับ แต่ว่าทรงมันจะเตี้ยกว่านั้นนิดหน่อย
อ๋อ
จะแพงกว่านั้นนิดหน่อย
ว้าคันละ14 ล้านพะนะพี่น้อง พี่น้องลาวเขามาเบิ่งนี่ความเป็นจริงเด้พี่น้องนี่บ้านหลังเดียวเด้นี่ คุ้มไว้คุ้มไว้นี่บ่ยังได้รถบ่ได้พี่น้องเด้ โอ้จอดเต็มหน้าบ้านจะมีหม่องสิจอดเนาะ ว้ามาหาพี่อ้วนวันนี้มาแบบว่า มาแบบว่าทำคอนเทนต์แบบว่าให้คนลาวบางคนนี่ตาสว่างพูดแบบนี้ดีกว่าเพราะว่ามีหลายคอมเมนต์ที่แบบมาต่อว่าแบบเต้ยพลแบบ ประเทศไทยอ่ะรถไม่เยอะเหมือนลาวหรอกรถที่ลาวเยอะกว่า ตอนนี้ที่ FC คอมเมนต์บอกบ่าวเต้ยพลนะพี่อ้วนเขาบอกว่าประชากรไทยมี8 ล้านแล้วนะ80 กว่าล้านคนแล้วนะ
ครับ80 กว่าล้านคนนะครับ
แต่ว่าบ้านผมมีแค่7 ล้านกว่าคน และจะรวยกว่าคนไทยได้ไง
ใช่
นั่นแหละผมก็เลยแบบว่ามาพิสูจน์ความเป็นจริงให้เขาดู
แล้วรถจะเยอะกว่าคนไทยได้ยังไง
นั่นแหละนี่แหละเอาความเป็นจริงเขาบอกว่าคนไทยอ่ะมีรถสองสามคันมาเจอเจ้านายพี่อ้วนบอกว่า10 กว่าคัน <laughs> โพดโพ
ตอนนี้ถนนใน เมืองไทยอ่ะ จะไม่พอรถแล้วนะครับ
ไม่น่าถึงได้ขยายแบบ10บางทีแบบ5 เลน6 เลนเนาะ
เดี๋ยว
4 เลน
เดี๋ยวก็ขยายแล้วครับ
เออ ขยายไปเรื่อยนะ
ขยายไปเรื่อยแหละตอนเนี้ย ในกรุงเทพอ่ะ รถวิ่งแต่ละวันอ่ะประมาณ3 ล้าน4 ล้านคันต่อวัน
ต่อวัน
ต่อวันเลยครับ เยอะมาก
นี่ยังไม่รวมรถต่างชาติที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยอีกนะ
ยังไม่รวมครับ
เฉพาะคนไทยนะ
ครับ
โอ้และพวก
เยอะมาก
พวกญี่ปุ่นเกาหลีพวกฝรั่งพวกอะไรที่มาก็ซื้อรถอะไรกันได้หมดมีใบขับขี่ได้หมดอ่ะ
ใช่
ยังไม่รวมอีกเนาะ
ในกรุงเทพอ่ะแค่ออกจากบ้านอ่ะก็เจอรถแล้วครับ
ใช่ใช่
ประมาณเป็นร้อยร้อยคันอ่ะแค่จอดในซอยนะ
ใช่พี่อ้วน
ยังไม่รวมจากถนนหลักๆอ่ะ
คือมันมีคนลาวบางคนแบบว่ามาคอมเมนต์แซะแบบไม่พอใจที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับรถ เขาก็แบบว่ามาแบบว่าพูด คอมเมนต์แซะผมนี่แหละเขาบอกว่า รถที่ไทยยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้ไม่มีเขาบอก แต่ว่าความเป็นจริงนี่คือคนไทยนี่ผมเห็นเนี่ยคือเอาหลักๆนะที่ผมรู้นะ มีอีซูซุ
อ่า
แล้วก็ฮอนด้า
ครับ
แล้วก็ มิตซู
มิตซู
แล้วก็ถ้าแบบรถหรูๆขึ้นมาก็ BM
BM
แล้วก็
เบนซ์
เบนซ์ปอร์เช่
ปอร์เช่
ที่ผมรู้นะมีเยอะกว่านั้นอีก
มีเยอะมีเยอะ
ยี่ห้ออะไรผมก็ไม่รู้มีเยอะกว่านั้นอีก
โรลส์รอยซ์ก็มีครับ
ใช่ใช่โรลส์รอยซ์ผมเคยเห็น
โรลส์รอยซ์ในประเทศไทยมีเกลื่อนเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็
รถสลอยนี่อย่างต่ำนี่คันกี่ล้าน
ประมาณ 40 ถึง 50 ล้านครับ
40 ถึง 50 ล้าน
ครับ
โอ้
มีเยอะในประเทศไทยมีเยอะครับ แล้วก็รถที่เขาใช้แข่งกันน่ะ ก็มีครับ รถที่พวกโรนัลโดเคยใช้อ่ะ ประเทศไทยมีเยอะเลยครับ
เมื่อกี้ผมไปปากซอยมา ผมก็เจอหลายคันนะ ที่ขับกันอยู่ เพราะว่านี่เป็นวันหยุดวันเสาร์เนาะ
เฟอร์รารี่ก็มีครับ เฟอร์รารี่มีเกลื่อนกรุงเทพเลยครับ
เพราะว่าวันนี้วันเสาร์วันที่ 3 เนาะ 3 พฤษภาเนาะ
ครับ
วันนี้ผมมาถ่ายคลิปกับพี่อ้วนมาทำคอนเทนต์ เป็นเรื่องจริงนะ ผมอยู่หน้าปากซอยทองหล่อ
เรื่องจริง
โอ้ เห็นเยอะ เห็นหลายคันเลย รถสปอร์ตสองที่นั่ง แต่ว่าไม่รู้ยี่ห้ออะไรแต่สวยมาก
มีทุกยี่ห้อ
ใช่ใช่ มีทุกยี่ห้อ เหมือนพี่อ้วนบอก ผมไม่รู้เลยว่ายี่ห้ออะไรนะ ถ้าเดินในถนนอะมีเยอะ
ยี่ห้อมาร์ตินก็มีครับ ประเทศไทยมีเยอะครับ
มาร์ติน
มาร์ตินเป็นรถแถวยุโรป
แล้วเขาเรียกยี่ห้ออะไรนะ วอลโว่ วอลโว่ก็ของยุโรปเหรอ
วอลโว่ วอลโว่ของเยอรมันครับ
เยอรมัน
ครับ
โอ้
โอ้ ตอนนี้ประเทศไทยเขาไม่ขับแล้วครับ วอลโว่
โอ้ มันเป็นรถเก่าแล้วเหรอ
มันไม่เก่า แต่ว่าเขาไม่ค่อยนิยมแล้ว
อ๋อ มัน
วอลโว่
มานิยมรถอะไรพี่
มาพวกเบนซ์ พวกบีเอ็มเนี่ยครับแล้วก็
โอ้ แต่ว่าบีเอ็ม เบนซ์นี่จะเห็นเยอะมากนะ ในถนน
เยอะมาก
เยอะมาก เป็น
แล้วก็พวกออดี้อะครับ ตอนนี้ออดี้ประเทศไทยใช้เยอะครับ
ออดี้ ยี่ห้อออดี้
ครับ
มาจากประเทศอะไรพี่
ออดี้ประเทศนอก แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่า
ไม่แน่ใจเนาะ โอเค ก็ข้ามไป แต่ว่าอันนี้พูดในความหลักความเป็นจริงนะ ถ้าเป็นบ้านนอกผมเนี่ย บ้านจะมีเกือบ 400 หลังคาเรือน ไม่มียี่ห้อเบนซ์สักคันนะ เอาความเป็นจริงนะ
ครับ
บีเอ็ม เบนซ์ ถ้ามีก็อีซูซุกับโตโยต้าวีโก้ แล้วก็ฟอร์ด ก็พอมี เป็นกระบะนะ ไม่ใช่เป็นเก๋งนะ บ้านนอกผมอะ
ครับ
ก็พอมี พอเห็น แต่ว่า 300-400 หลังคาบ้าน หลังคาเรือนเนี่ย มีไม่ถึง 20 คันแน่นอน ทั้งหมู่บ้านนะ อันนี้พูดความเป็นจริงให้พี่อ้วนฟังนะ
ครับ แถวบ้านผมนะ แถวบ้านนอกถ้าเป็นครูอ่ะ เขาเล่นเบนซ์กันแล้วครับ
โอ้โห
เล่นเบนซ์ เล่นฟอร์ด
เงินเดือนครูเท่าไหร่ ทำไมออกเบนซ์ได้
ประมาณ
เบนซ์มันคันกี่ล้านอะ
ประมาณสองกว่า 20,000 กว่า
20,000 กว่า
ครับ 20,000 20,000 30,000 40,000 แล้วแต่อายุงาน
โอ้
แล้วแต่อายุงานของครูอ่ะ
ครูไทยได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เยอะ ถ้าครูเรียนจบสูง ก็ได้เงินเดือนสูง
โอ้ เป็นความรู้ใหม่ของบ่าวเต้ยพล
ครับ <laughs>
ถ้าเป็นครูบ้านผมอ่ะ 5,000 6,000 น่ะ คือถือว่าเยอะแล้วนะ 5,000 6,000 นี่คือแบบเรียนเก่งแล้วนะ
เยอะ ถ้าครูแบบจบระดับด็อกเตอร์มาน่ะ เงินเดือนน่ะ 50,000 ขึ้นน่ะ
โอ้
<laughs>
50,000 ขึ้น
50,000 ขึ้นเลย
โอ้ ถ้าไปเฉลี่ยเงินลาวตัวนี้พี่อ้วน 1,000 บาทได้เท่ากับ 600,000 กว่า 50,000 จะได้กี่ โอ้ เกือบ 100 ล้านกีบนะ <laughs> <laughs> เยอะเลยนั่นน่ะ
ครับ
<laughs> ครึ่งหนึ่งเลยนะ
ครับ เดี๋ยวขอย้อนไปเรื่องรถก่อนถ้าเต้ยพล ว่างๆอ่ะเต้ยพลขึ้นไปตรงสะพานลอยนะ
อ๋อครับครับ
แล้วก็ถ่ายรถ จาก
มุมสูงเนาะแต่ว่าผมไม่รู้ยี่ห้อมันนี่พี่
มุมสูง
เรื่องของเรื่องรู้แต่โตโยต้าฟอร์ดมิตซูบีเอ็มแล้วก็เบนซ์เนี่ยพอรู้
อ่า ครับ
ถ้ายี่ห้ออื่นผมไม่รู้
ไม่
ฮุนไดผมพอรู้เพราะที่บ้านผมก็ใช้อยู่
จะได้รู้ว่าเมืองไทยอะรถเยอะขนาดไหน
ครับแต่ว่าเยอะจริงยอมรับว่าเยอะจริง
ครับ
เยอะ
<laughs>
ถ้าเราไปดูตอนที่รถติดเนาะพี่อ้วนเนาะรถติดตอนชั่วโมงเวลาที่คนกลับบ้านเวลาเร่งด่วนนะ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตอน7-8 โมงเช้าหรือว่าประมาณ6
ครับ
โมงเย็นเนาะ
ครับ
18 นาฬิกาใช่ไหมภาษาไทยเขาเรียก18
ครับ
19 นาฬิกาประมาณเนี้ยหรือว่า10 14 15 นาฬิการถจะติดยาวเลยถนนหลักถนนสุขุมวิทแล้วเนี่ย
ครับ ครับ เพราะขนาดแค่ในกรุงเทพอ่ะ แค่รถมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ครับ
เขาสำรวจมาแล้วมี3 ล้านกว่าคันนะ
มอเตอร์ไซค์3 ล้านกว่าคัน
อ่าแค่มอเตอร์ไซค์นะ
โอ
แล้วรถเก๋งรถกระบะรถ
้
ทุกอย่างอ่ะรถตู้ มีเยอะกว่านั้นอีก
ครับครับครับ
ไม่ต่ำกว่า7-8 ล้านคันอ่ะ
ว้า
อยู่ในกรุงเทพอ่ะ
และไม่รวมต่างจังหวัดเหรอ
ต่างจังหวัด ยังไม่รวมต่างจังหวัดครับ
หรือว่า แยกออกอีกใช่ไหมแต่ละจังหวัด
แยกออกอีก
เฉพาะกรุงเทพเฉพาะเมืองหลวง
เฉพาะกรุงเทพ ครับ
โอ
เยอะเยอะมาก
้ 70-80 ล้านคันเลยเหรอ
ก็เยอะเยอะเยอะอยู่ครับ
ว้า ขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs>
อันนี้แบบว่าเป็นความรู้ของบ่าวเต้พลนะวันนี้มาหา
ครับ ทุกวันนี้แทบจะ
พี่อ้วนเนี่ยได้ความรู้เพียบเลย
ทุกวันนี้แทบจะไม่มีทางเดินแล้วในกรุงเทพอ่ะมีแต่รถจอดข้างทาง
เอาจริงๆนะนี่ผมพูดเรื่องจริงเลยนะผม
ครับ
คือคนไทยน่ะในตึกผมนะที่ผมอยู่นะ บางคนน่ะคนเดียวมีรถ3 คัน
ใช่ใช่
มอไซค์ต่างหากนะไม่เกี่ยวนะ
ใช่ไม่เกี่ยว
เฉพาะรถใหญ่รถเก๋งนะเป็นคนทำงานธรรมดาเนี่ย
อ่าใช่ ใช่
บริษัทเนี่ยแต่ว่ามีรถราคาเป็นล้านล้านกว่า
ใช่ ครับ
2-3 คันอ่ะเป็นฟอร์ดเป็นโตโยต้าเป็นอะไรเนี่ยบอกป๋าทำไมออกมาเยอะแยะเก็บไว้เป็นสมบัติแกบอก
อ่า
อ่า แกบอกว่าตอนนี้หาตังค์ได้ก็ซื้อไว้
ซื้อไว้ดีกว่า
ผมก็ว่าโอ้
<laughs>
ป๋าคนเดียวทำไม ใช้ตั้ง2-3 คันเลยเหรอกระบะก็ขนของแกบอกรถเก๋งก็ให้แฟนไปทำงานส่วนคันนี้พี่ก็ใช้คือต่างคนต่างเอาไปทำงานอ่ะ ใช้คนละคันนะไม่ใช่แบบแต่ว่าบ้านผมเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะพี่อ้วนก็คือรถถ้ามีกระบะคันหนึ่งคือใช้ทางครอบครัวนะ
ครับ ใช่ อ่า
อ่าไม่ใช่แบบคนละคันนะไม่มีนะแบบนั้นนะ
อืม แถวบ้านผมอ่ะมีลูกห้าคน มีกระบะคนละคัน
อ
หรือืบางคนก็มีกระบะคันหนึ่งมีเก๋งคันหนึ่ง
ม อืมครับผม
ครับ
ก็แบบว่า ต้องยอมรับว่าเป็นประเทศที่ใหญ่เนาะแล้วก็แบบ
ครับ
ผู้คนอยู่แล้วก็บางคนก็ร่ำรวยมีตังค์เนาะพูดง่ายๆ
ตัง
พูดง่ายๆนี่ยอมรับเลย เหมือนผมมาถ่ายคอนเทนต์กับพี่ยามวันนั้นแหละบอกขนาดเงินเดือนพี่ยามเท่าไหร่นะจำไม่ได้แหละ หมื่นกว่า
<laughs>
<laughs> ขนาดจบปริญญาบ้านผมยังไม่ได้เท่ากับ พี่อ้วนที่
ผมก็
มาอยู่
15,000 16,000 นี่แหละครับ
ก็นั่นแหละมาอยู่ตรงนี้ก็ หลายปีแล้วเห็นพูดกับพี่
ครับ
ผมก็เกือบจำไม่ได้แล้วนะ
ครับ
ก็วันนี้ก็มาเจอกันอีกรอบหนึ่งเนาะมาพิสูจน์ความเป็นจริงให้คนลาวได้ดูนะ อันนี้คือแค่เจ้านายพี่คนเดียวนะ คือไม่มีที่จะจอดแล้วอะ ล้นออกถนนแล้วอะ นู่นนะ อาผาดคันละ 2-3 ล้านกว่า ไม่ใช่คันเดียว 3-4 คัน โอ้โห และไม่ใช่จะจอดที่นี่ที่เดียวนะ คือจอดที่อื่นด้วย
จอดที่อื่นด้วยครับ
เห็น FC คอมเมนต์บอกผมว่าแค่ทะเบียนเหมือนทะเบียนรถเจ้านายพี่นี่ก็หลายแสนแล้ว
ครับ
นี่ทะเบียนเป็นเลขเดียวกันเลยเนี่ย ผมเห็นเนี่ย
เขาประมูลมาครับ
ประมูลมา แต่ว่าไม่อยากถ่ายให้เขาเห็นว่าทะเบียนแค่นั้นแหละ
ครับ
เหมือนพี่อ้วนบอกว่าไม่ต้องถ่ายทะเบียนให้ดูหรอก ผมเห็นทะเบียนแล้วผมบอกโอ้โห ทะเบียนขนาดนี้แล้วอ่ะ ไม่ธรรมดา เนาะ นี่คือแบบว่าอยากให้ คนลาวบางคนได้มาเห็นจริงๆนะพี่อ้วนนะ แบบว่าอยากให้เขาแบบเปิด เขาเรียกอะไรนะ เปิด เขาเรียกอะไรอ่ะ
เปิดหูเปิดตา
ใช่ เปิดหูเปิดตาแล้วก็เปลี่ยนความคิด
ครับ
แบบว่าอยากให้แบบมองโลกกว้างๆอ่ะ มองเพื่อนบ้าน มองอะไรเนี่ย เราไม่ต้องอยู่ในกรอบอ่ะ
ครับ อย่าพูดในเรื่องที่ตัวเองยังไม่เห็น
ใช่ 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 โอ้ โอ้ พี่อ้วนพูดถูก คำนี้ใช่ ใช่ ใช่ พี่อ้วนพูดถูกเลย
ครับ
คือผมเนี่ยได้มาอยู่ในเมืองไทยแล้วก็มาใช้ชีวิตในเมืองไทย แล้วก็ได้เห็นหลายๆอย่าง ในสังคม ในรูปธรรมที่เราเห็นด้วยตา
ครับ
เราก็แบบว่าถ้าเราพูดในสิ่งที่มันไม่ใช่ เราก็ไม่กล้าพูดแต่ถ้าพูดเรื่องความเป็นจริงเนาะพี่เนาะ
ครับ เราต้องเห็นด้วยตาตัวเอง
ใช่ ใช่ ใช่
เราถึงพูดได้
ใช่ เหมือนที่พี่อ้วนบอกผมแหละ ว่า เออ เนี่ยมีหลายคันนะ คุยกันหลังไมค์ โอ้โห
ครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ วันนี้ต้องแบบทำคลิปดีกว่าเนาะ วันนี้ก็ขอบใจพี่อ้วนมากๆ มีอะไรจะฝากไหมพี่
ก็อยากจะฝากเพื่อนๆ FC ครับ
อ๋อ FC เต้ยพล
FC เต้ยพลครับผม
ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจพี่อ้วนด้วยนะ พี่อ้วนบอกว่าอะไรนะ ลงคลิปไปแล้ว ทำไมแบบไม่มีใครดูคลิปพี่เลย <laughs> พี่อ้วนอยากให้ดูคลิปพี่เยอะๆ พี่อ้วนเป็นคนจังหวัดอะไรนะ
อยู่สุรินทร์
สุรินทร์ ครับ พี่พูดภาษาท้องถิ่นให้ FC เต้ยพลได้ดูหน่อย เผื่อมีแบบว่าคนท้องถิ่นแบบว่าแถวหมู่บ้านเห็นคลิปนี้พี่
อ๋อ เขาจะฟังออกไหมเนี่ย
ต้องมีพี่ ต้องมีสักคนนะผมว่า
สวัสดีแฟนเพจเต้ยพลเด้อบาด
โอ้
ไงนะ เต้ยพลบานโมถ่ายคอนเทนต์
ครับ
น้ำตึกขมาดโมเรื่องรถ
ครับ ครับ ครับ
ก็ออยมือนะ ปฏิเสมอะ รถเจริญนะ
ครับ
เมียนเกิดเลี่ยนๆคัน
ครับ ครับ
ก็ออย มือแบบ โอย ดูด้วยตัวเองอะ
ครับ
บาท บาท โอเค
ครับ ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ โอเคนะครับ ขอบคุณพี่อ้วนมากๆ ครับ ที่มาให้ความรู้วันนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้เขาดู นี่คือความเป็นจริงครับ พี่น้อง นี่คือความเป็นจริงเนาะ รถเจ้านายลาว ลาวว่า จนมีหม่องจอดแหละ แค่มูลค่าของรถนี่ก็มันไม่เป็น 100 ล้านแล้วเหรอ
เกิน 100 ล้าน
เนาะ คันเท่าไหร่นะพี่ว่า เมื่อกี้พี่ว่านะ
เบนท์ลีย์คันละ 14 ล้าน
14 ล้าน คันเดียว
คันเดียว 14 ล้าน
โอ้ย ชีวิตบ่าวเต้ยพลพี่น้อง เปลี่ยนกับล้อหนึ่งก็ยังบ่ได้เนาะ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เต้ยพลก็ฝากทุกคนคอมเมนต์พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ขอบบุญขอบคุณ FC ที่คอยซัพพอร์ตคลิปของบ่าวเต้ยพลพี่น้อง ถ้าบ่มีทุกคนเต้ยพลก็บ่มีมื้อนี้เนาะ สำบายดีพี่น้อง ทั้งไทยและลาว สวัสดีครับ